สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะครับ นาทีเขาบอกจะแล้วสิครับ หลังจากที่ลงคลิปไป อี พี แรกเลยเรื่องลุงหว่างนะครับ มี เอฟ ซี โทรมาหาผมเยอะมากๆเลยเมื่อกี้นี่เองเพิ่งวางสายจาก เอฟ ซี เอฟ ซี สี่คน ที่ไลน์มาหาผมแล้วก็ที่โทรมาหาผมนะครับ พูดกันเป็นเสียงเดียวว่า ลุงหว่างอ่ะแม่ไม่สงสารหรอก นะ แม่สงสารลูก ก็คือน้องตอง นะครับ แม่ เอฟ ซี พูดกับผมแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งซึ่งโทรมาหาผมเมื่อกี้นี้ พูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยครับนะ มีคนบอกว่าลุงหว่างทำอะไรไม่คิด นะ แล้วแม่คนที่ช่วยลุงหว่างเนี่ย คนเนี้ย โทรมาหาผมด้วย เอาละครับ เอฟ ซี ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมคงไม่พูดอะไรเยอะ ผมแค่พูดให้คิด ว่าแม่ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้โทรมาหาผม คนเนี้ย ช่วยลุงหว่างหลายๆเรื่อง แต่เขาไม่ขอพูดว่าช่วยเรื่องอะไร แม่แกไม่ให้พูด แต่แม่แม่คนนี้นะครับ ที่ช่วยลุงหว่างเนี่ย ผิดหวังกับตัวลุงหว่างมากๆด้วย และผมเชื่อว่าบ้านน็อกดาวน์เนี่ยบ้านหลังนั้นนะคงคงคงจะไม่ได้ขายนะครับ คงจะต้องตั้งไว้ตรงนั้นเพื่อให้ คนมาพักต่อ นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะผมมีความคิดอย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้น ผมมีเซนส์อย่างนั้นว่าบ้านหลังนั้นนะ คงไม่ได้ขาย คงจะต้องอยู่ตรงนั้น นะผมคิดว่าผู้ใหญ่ใจดีคงไม่เห็นด้วยนะนี่คือความคิดของผมส่วนตัวนะครับ นะครับ เพราะว่าตั้งไว้เพื่อเป็นประโยชน์เผื่อให้คนนู้นคนนี้มาพักเผื่อ เอฟ ซี มาพักเผื่อใครมาพัก เป็นที่รับรอง คงไม่ได้ขาย เอฟ ซี นะ แต่ลุงหว่างทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังตรงที่ว่า ทำอะไรไม่คิดให้ดีๆไม่ได้ถึงน้องตอง ทำอะไรไม่ได้ถึงน้องตอง แต่ก็ข้อผิดพลาดเป็นใหญ่หลวง ออกไปไม่ว่าไปใส่ร้ายลุงช่างอีกด้วย นี่คือสิ่งที่ เอฟ ซี ไม่พอใจอย่างหนักเลย ซึ่ง ซึ่ง เอฟ ซี หลายคนก็ได้โทรมาหาผมไลน์มาหาผมเต็มเลย ตั้งแต่ผมลงคลิป อี พี แรกไป และบ้านหลังนั้นคงไม่ได้ขายนะครับ ผมดูทรงแล้วนะครับ มีความรู้สึกผมบอก คงจะต้องตั้งไว้ ตรงนั้น แต่ก็อาจจะมี เล็กๆน้อยๆให้ติดมือกลับไป นะครับ อาจจะมีเงินเล็กๆน้อยๆให้ลุงหว่างติดมือกลับไป แต่ก็ไม่ได้เยอะมากเกินไปหรอก นะครับ ก็ผมถึงถามลุงหว่างว่าลุงหว่างทำอะไรลุงหว่างปรึกษา ผู้ใหญ่ใจดีแล้วหรือยังผมถามลุงหว่างแล้ว ลุงหว่างทำอะไรปรึกษาพี่ช่างปรึกษาลุงปรึกษาป้าแล้วหรือยังทุกคนน่ะ พอไม่ทำปรึกษาหมดแต่ลุงหว่างไม่ปรึกษาไม่ปรึกษาไม่ว่าลุงหว่างกลับไปใส่ร้ายเขาอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องหาว่าเขาเนี่ยใช้งานอย่างโหดมันไม่ถูกต้อง นะครับ มันไม่ถูกต้องเลย นะเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ลุงหว่างพลาดอย่างหนักเลย พลาดอย่างหนัก อยู่ไม่ได้อึดอัดใจ อึดอัดใจเรื่องอะไรครับ กินอิ่มหลับสบายมีเงินใช้ งานก็ไม่ค่อยต้องทำ ผมถามว่าอึดอัดใจตรงไหน ลำบากใจตรงไหน นะครับ ผมบอกหลายครั้ง ผมเตือนหลายครั้ง ผมเคยพูดกับคนในนาด้วยครับด้วยซ้ำว่า ให้ระวังให้ดี นะครับ แล้ววันนี้ สุดท้ายเป็นยังไงอะ อยากจะออกไป พูดง่ายๆคืออยากจะออกเหมือนลุงจิมมาแหละ แล้วหลักเลยนะ พูดง่ายคืออยากได้เงิน ที่ผมรู้สาเหตุมานะครับความจริงเป็นอย่างนี้ แกอยากได้เงินที่บ้านน็อกดาวน์ขายเหมือนลุงจิมทำอ่ะแกอยากได้เงินตรงนี้ แล้วกลับมาตั้งต้นอยู่ที่กกอก นะครับดูง่ายๆเลยไม่ต้องดูอะไรเยอะ แกอยากทำเหมือนลุงจิมแต่มันคงมันคนละประเด็นกัน นะครับ อืมนะ นี่คือสาเหตุหลักๆคืออยากได้เงินก้อนหนึ่ง กลับไปอยู่บ้าน นี่คือสาเหตุที่บอกว่าอึดอัด อ้างว่าอึดอัด แล้วก็ อ้างว่า อ้างนู่นอ้างนี้อ้างนั่นหลายอย่าง อ้างไม่ว่าดันไปใส่ร้ายเขาอย่างเนี้ยมันก็เรียบร้อยครับ นะ อ้างไม่ว่าครับแต่ไปใส่ร้ายเขาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ บอกแล้วเตือนแล้ว นะครับพูดแล้วเตือนแล้ว ไม่เคยฟัง แผนแบบนี้เป็นแผนตื้นๆ นะครับ มันเป็นแผนตื้นๆ ใครๆก็รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ อย่าไปทำ อย่าไปหาทำ นะลุงหว่าง อย่าไปหาทำแบบนี้เลย อยู่ตรงนั้นคุณก็ได้เงินเยอะแยะ ได้ได้จาก YouTube เอฟ ซี ก็โอนให้ ค่านางลุง ค่านางรำ คุณทำอะไรคุณไม่คิดถึงลูกคุณ เลย ทำอะไรไม่คิดถึงน้องตองเลย นะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ <coughs> เขาคิดผิดว่าเขาออกไปเขาจะได้เงินเหมือนลุงจิมไง เขาคิดอย่างนั้นไง ได้เงินก้อนหนึ่งแสนสาม เขาคิดว่าเขาได้เงินแสนสามออกไปเขาคงจะสบาย <coughs> นะครับ นี่คือสิ่งที่เขาคิด แต่จริงๆแล้วเขาคิดผิดนะครับ บอกไว้ให้ว่าคิดผิด นะ แล้วผมเชื่อว่าบ้านหลังนั้นคงไม่ได้ขาย เอฟ ซี รอติดตามชมได้เลย ไม่ได้ขายแน่นอน อาจจะต้องตั้งไว้เพื่อให้คนอื่นเข้ามาอยู่แทน นะ เพราะผู้ใหญ่ใจดีคงไม่ยอม อาจจะมีสินน้ำใจให้เล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่เยอะ นะครับ เพราะลุงหว่างเลือกทางเดินแบบนี้เอง ก็ช่วยลุงหว่างไม่ได้แล้วกัน นะครับ ทำอะไรคิดถึงลูกให้มากๆ ลูกเรามีอนาคตที่ดี จะมีการศึกษาที่ดี ผู้ใหญ่ใจดีก็ไม่เคยทิ้ง มีงานลุงงานลำ ลุงป้าก็ให้โอกาสตลอด ไม่ใช่ลุงป้าเป็นคนใจดำขนาดนั้น ลุงป้าไม่ได้คนใจดำนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ลุงหว่างเลือกเองก็ต้องตามนั้น นะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ เอฟ ซี นะครับ ขออนุญาตจบคลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้